จูเป็นทารกตกถึงฟ้าก็โยนความลำบากให้กับมารดาแล้วแม่ต้องเอ็นกายอ่างเอย่างกายาอย่างน้อยนั้นนา ตั้งหลายวัน
แม่เปลี่ยนไฟฟืนเข้ามาอยู่ไฟชุดไม่ต้องลำบากเพราะบุตรนาที่ขอดกลางบ้านไฟร้อนสุมร้อนแม่ทนกัดฟันช่างน่าสงสารเสียนี่กระไร
หัวอกของแม่ จะมีใครเหมือนบางคนก็ตั้งครึ่งเดือนถึงจะได้ยาออกไฟแม่ต้องพิงไฟเผาเพราะเราใช่ไหม ไม่ได้พระคุณมารดา
ถนอมกล่อมเกลี้ยงแม่เลี้ยงลูกอ่อนถึงลูกขี้อ่อนแม่ไม่เอื้อมระอาแม่อุตสาภูมิฟ้าปกปักรักษาชื่นหูชื่นตาด้วยลูกของตน
รักโลกของตัวก็ทูลหัวทูลเกล้าอาบน้ำป้อนข้าววัน ละลายหน จะเหนื่อยจะยากลำบากลำบนพ่อแม่ไม่เคยบ่น กันเลยสักคำแม
ยิ่งลูกขี้อ่อนแม่ไม่ได้ผ่อนได้พักวางลูกไว้บนตักก็ตั้งแต่เช้ายันค่ำขึ้นชื่อว่างานแม่ไม่เป็นอัน ต้องทำมาต้องพยายามนะ เฝ้าเลี้ยงลูกอย่า นะ ครานว่าอรุณรุ่ง ร่างสีสว่างแจ้งสิแม่ก็อมลูกแก้วออกจากอู่มาใส่อ่างอาบน้ำสำอางชำระล้างร่างกายเอาแป้งมาละลายฉโลมทาน้ำแล้วจึงยกลูกขึ้นใส่เปล เพื่อจะโอระเอ อรชากล่อมให้ลูกนอน จะกล่อมก็เลยไม่กล่อมก็แล้วคุณแม่จ๋า
ถามทำไมแล้ว
ถ้าแม่ให้กล่อมก็จะได้กล่อม ถ้าแม่ไม่ให้กล่อมก็จะได้เลยไป นะ
เด็กไม่กล่อมเดียวจะไม่หลับ เพราะฉะนั้นก็ต้องกล่อมให้ฟังสักเพลงสองเพลง
แม่จ๋า ร้องเพลงอะไรกล่อมลูกชายคนนี้ล่ะแม่
ปกติจะเป็นเพลงใครจะกล่อมล่ะแม่จ๋าพ่อหรือแม่
อย่าเกี่ยงกันยังไงก็เสีย
แม่พ่อบอกแม่แม่จะเป็นคนกล่อม
เอาละ ไม่ต้องเกี่ยงกันหรอกแม่ยังไงก็เสียตังค์ทั้งคู่เนี่ย
ไม่
ค่ะอ๋อนี่แม่เป็นคนกล่อมเหรอ
สมมติอุปกรณ์การหลับการนอนเราไม่รบกวนแล้วแสงเทียน
เดี๋ยว ปกติมันต้องมีอะไรบ้าง
เอาสายเปลเพื่ออะไรอย่างเงี้ย
สายเปลตัวเปลเมาะเบาะพอ้อมแป้งขมิ้นดินสอพองแพมเพิร์สขวดนม
ครับ
ประมาณ10 กว่าอย่าง
แต่วันนี้เราไม่รบกวนได้มาหลายใบแล้ว
เกรงใจ
เกรงใจเขา
หยุดซะเลย
หยุดขอ
หยุดเกรงใจ ลูกคนเดียวซัดให้เต็มคราบไม่ต้องกลัวหรอก
<laughs> สมมติได้ครบแล้วตอนนี้ก็คงจะได้กล่อมให้ฟังสักเพลงสองเพลงเด็กเนี่ย
เต็มไง
ได้ยินเสียงพ่อเสียงแม่อืออือออก็ หลับแล้ว
เสียงสวรรค์
ใช่
เสียงบ่งบอกถึงความปลอดภัย ได้ยินเสียงพ่อเสียงแม่จะได้หลับแบบง่ายๆใครจะกล่อมกันก่อน
วันนี้ก็จะมีคุณย่าคุณยายนั่งเป็นขวัญกำลังใจให้กับ หลานชายหรือว่าน้องหมาว
น้องงาว น้องหมาว
น้องหมาว
พี่ป้าน้าอาคุณลุงอะไรก็มากันเยอะเลยเชียววันนี้
มาด้วยความรักด้วยความห่วงใยด้วยความเมตตาปราณีด้วยความ
เอ็นดู
รอเอ็นดูรอวันนี้มานานโดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่นับวันนับเดือนนับปีนี่นับไป20
ครับ นะ
กว่าปีก็สมใจสมความปรารถนาของท่าน
ครับ
เจ้านาคเอ้ยได้เวลาหลับแล้ว ก็คงจะกล่อมให้เจ้านาคได้หลับได้นอน เจ้านาคจำหมอนใบเก่าที่หมอนใบเก่าที่เราเคยหนุนนอนไหมลูกจำได้หรือเปล่าหมอนใบนั้นคืออะไร จำได้ไหม เป็นอะไรลูก ตักแม่ ถ้าจะให้ น้องหมาวนอนหนุนตักแม่จะอายไหมลูก มีแฟนไหมแฟนมาเปล่ายังไม่มีเนาะ เดี๋ยวกลัวว่าจะอายแฟน ยังไม่มีวี่แววแล้วแม่เนาะอยู่เป็นเพื่อนแม่ไปก่อน อย่ารีบแล้วลูกแหมมีตอนไหนก็มีได้แต่ว่า อยู่เป็นขวัญกำลังใจให้กับแม่อยู่กับแม่กับพ่อไปนานๆนี่แหละนะแล้วค่อยมี คนรัก แต่ว่าตอนนี้เนี่ยจะย้อนอดีตเจ้านาคให้นอนหนุนตักแม่หนูหันหน้าไปทางแม่ก่อนนะลูกก่อนที่จะนอนหนุน วันนี้คงนอนหนุนลำบากเดี๋ยวจะให้ซบตักไปที่ตักแม่ ให้ซบหน้าไปที่ตักแม่กันแล้วกันนะลูกนะหนูหันหลังมาทางนี้ลูกกล้องอยู่ตรงนู้นเขาจะได้ถ่ายภาพชัดเจนกล้องเขาจะได้ถ่ายมาจากตรงนู้นหนูหนังขยับเข้ามา ระหว่างพ่อระหว่างแม่นั่งหันหน้าชนกันลูก ขยับลำบากนิดนึง นะเจ้านาคเอ้ย พนมมือไว้นะลูก มองหน้าคุณพ่อ มองหน้าคุณแม่ ผู้ชายผู้หญิงคู่นี้ ที่เราเรียกว่าพ่อว่าแม่ เป็นผู้ชายผู้หญิง ที่รักเรามากกว่าผู้หญิงผู้ชายคนใดในโลกใบนี้เลยนะลูก พ่อแม่รักเราตั้งแต่ยังไม่ทันเห็นหน้า เป็นรักแท้ที่บริสุทธิ์ รักไม่เคยเปลี่ยนแปลง และพ่อแม่รักเราไม่เคยน้อยลงแม้แต่นิด มีแต่เพิ่มทวีคูณยิ่งยิ่งขึ้น ก่อนที่เจ้าจะคลอดออกมาเจ้ารู้ไหมลูก ว่าชีวิตของแม่เกือบจะสิ้นลง เจ็บปวดรวดร้าวกว่าที่จะคลอดเจ้าออกมาได้ โดยเฉพาะแม่สายสวินต้องเอามีดกรีดหน้าท้องตัวเอง เพื่อนำเจ้าออกมา เจ็บปวดรวดร้าวเป็นที่สุด แต่พอเห็นหน้าของเจ้า ความเจ็บปวดทั้งหลายทั้งปวงก็หายไปจนหมดสิ้นเลยนะลูก ความปลื้มปิติเข้ามาแทนที่ อาหารมื้อแรกของเจ้าคืออะไร น้ำนมของแม่เจ้าใช่ไหม นับตั้งแต่วินาทีนั้นเป็นต้นมา แม่คนนี้ก็เฝ้าอุ้มชูเลี้ยงดูเจ้ามาโดยตลอด สองมือน้อยๆของแม่คู่นี้นี่แหละ ที่คอยป้อนข้าวป้อนน้ำให้กับเจ้า ในยามที่เจ้าร้องเจ้าหิว คอยเช็ดน้ำตาคอยปลอบประโลมให้กับเจ้า ในยามที่เจ้าร้องไห้เสียใจ คอยอาบน้ำคอยปรนนิบัติเจ้า ในยามที่เจ้าไม่สบายตัว คอยดูแลโอบอุ้มลูกชายของแม่คนนี้ มาตลอดเวลา น้องหมาวเอ้ย ผู้หญิงคนนี้ และผู้ชายคนนี้ที่เราเรียกว่าพ่อว่าแม่ ทำไมพ่อแม่ต้องยอมลำบากตรากตรำทำงานหนักแม้แต่ทุกวันนี้ท่านก็ยังทำอยู่ ไม่เห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อย เพราะอะไรแล้วลูก ลำพังปากลำพังท้องของพ่อของแม่ท่านหากินเลี้ยงตัวท่านเองได้ แต่ที่พ่อแม่ยอมลำบากตรากตรำทำงาน หามรุ่งหามค่ำท่านไม่ได้ทำเพื่อตัวเองนะลูกนะ ท่านทำเพื่อตัวเราและก็พี่ของเรา กลัวพี่สาวกลัวหมาวนั้นจะลำบาก กลัวจะไม่มีกิน กลัวว่าจะไม่มีทรัพย์สิน กลัวว่า ต่อไปในภายภาคหน้า เจ้านั้นจะลำบาก เพราะฉะนั้นพ่อแม่จึงตะเตรียมทุกสิ่งอย่างทรัพย์สินเงินทองทรัพย์สมบัติทุกสิ่งอย่างนั้น เพื่อลูกของพ่อของแม่ ด้วยความรักด้วยความห่วงใย ความรักของพ่อแม่ เจ้านาคเอ้ยคนอื่นนั้นเขาบอกรักเรานักรักเรานา มีความหวังดีต่อเราเท่านั้นเท่านี้ เจ้ารู้ไหมลูก ถ้าเราทำขัดใจเขาพูดจาไม่เพราะพูดจาไม่ดีกับเขาเขาสามารถที่จะทำร้ายเราได้เลย เขาสามารถที่จะฆ่าเราได้ แต่กับพ่อกับแม่ไม่เป็นเช่นนั้นเลยนะลูก พ่อแม่รักเราจากใจจริง รักด้วยความบริสุทธิ์ใจ บางครั้งพ่อแม่นั้นท่านไปตลาด ท่านอยากจะกินอะไรอะไรให้อร่อยใจแทบขาดนะลูก แต่พอนึกถึงเจ้านึกถึงพี่สาวของเจ้า ท่านก็กินไม่ลง สู้หอบหิ้วเอามาให้เจ้า ตราบใดที่เจ้าไม่อิ่ม พี่สาวเจ้าไม่อิ่ม พ่อกับแม่ก็ไม่เคยหิวเลย ให้เจ้ารับรู้ไว้ด้วยว่า ยามที่เจ้าก้าวเท้าออกจากบ้านเจ้าไม่ได้ไปคนเดียว เจ้ายังเอาดวงใจเอาหัวใจของพ่อของแม่เจ้าไปด้วย ตราบใดที่หมาวไม่กลับบ้าน พ่อแม่ก็หลับไม่ลง เพราะอะไรล่ะลูก เพราะเจ้าคือดวงใจของพ่อของแม่หมาวเอ้ย พ่อกับแม่รอคอยวันนี้มานานแสนนาน พ่อแม่ได้แต่ไปช่วยเหลืองานคนอื่น มาโดยตลอด20 กว่าปี ท่านก็ได้แต่หวังว่าสักวันหนึ่งเธอ มาเอาลูกชายของพ่อ มาเอาลูกชายของแม่จะได้บวชให้พ่อให้แม่สักวันหนึ่ง พ่อก็หวังที่จะสะพายบาตรถือตาลปัตรเดินรอบพระอุโบสถ แม่ก็หวังที่จะอุ้มพระไตร สมความปรารถนาในวันรุ่งพรุ่งนี้แล้ว20 กว่าปีที่พ่อแม่รอคอยวันนี้ สมปรารถนาของพ่อของแม่แล้วในวันรุ่งพรุ่งนี้ เอาละมาเวลาขณะนี้เป็นเวลาที่เจ้าจะต้องหลับนอน หนูขยับเข้าไปใกล้ๆพ่อใกล้ๆแม่อีกนิด กราบไปที่ตักพ่อ3 ครั้งกราบแบมือแบบพระ นี่แหละพระในบ้านของเรา กราบไปที่ตักแม่อีก3 ครั้ง พ่อแม่คือพระที่บ้านเป็นพระอรหันต์ของลูกทุกๆคน แล้วซบหน้าลงไปที่ตักแม่ หลับให้คลายกังวล พ่อกับแม่จะปกป้องคุ้มภัยลูกชายของท่าน มิให้เกิดอันตรายใดๆทั้งสิ้น